ไปไม่กลับมา ให้กำลัง <laughs> น้ำยามีแต่ขนมจีนน่ะไม่มี น้ำยาน่ะมีหลายอยู่เต็มหม้อนั่นแหละ แต่ขนมจีนไม่มีจะขยำนี่แหละขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณที่ว่าตาพรไม่มีน้ำยาเขาไม่กลับมาหาเลย <laughs> ขนมจีนแม่วันลาคู่กับน้ำยาพระอภัย ถั่วงอกเสาวคนคู่กับพริกป่นหัตตชัย อ๋อเราเราคุณพระไทยจะขู่ใคร <laughs> ขอบคุณมากๆหรือขอบคุณทุกความกำลังใจขอบคุณอ่าแม่แม่พวงแก้วขอบคุณพี่เหนือขอบคุณมากๆเขาแวะทักทายน้อง น้องแนวว่าทักทายอ่า ขอแค่ลมสะอาดขอแค่ลมสะอาดขอแค่ลมสะอาดก็เป็นบ้านของแม่พวงแก้วอีกบ้านหนึ่งเด้อบ้านหลังที่สามของแกเนาะอ่าบ้านหลังนี้อาจจะยังไม่ผ่าน ขอขอแค่อ่าแม่นมขอบคุณคุณพระไทยมากๆเด้อขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็จะได้กินอ่าแกงอร่อยๆแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆกินมาม่ามาหลายวันแล้วก็ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณพระไทยที่เอาสติกเกอร์สวยๆงามๆมาให้ก็ขอบคุณกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณคุณพระไทยมากๆขอบคุณอ่าพี่บรรจงด้วยเนาะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากๆอ่า ก็บ้านแม่พวงแก้วก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งบ้านลมสะอาดนี่เนาะให้กำลังใจกันได้ก็ขอบคุณคุณพระไทยมากๆเด้อขอบคุณมากๆอ่าในอีกบ้านหนึ่งอันนี้เป็นบ้านโรงเด้ออ่าแม่นมนี่เป็นบ้านโรง อ่าบ้านแม่พวงแก้วก็เป็นบ้านรักเราบ้านลมสะอาดนี่เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งของแกเนาะให้กำลังใจก็ได้เนาะของแกก็ขึ้นไร่ก็ฝากไปกำลังใจกันด้วยขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ขอบคุณทุกกำลังใจ น้องแนวก็ทักทายแม่นมแม่นมช่วงนี้พี่น้องก็ขึ้นหลายบ้านอยู่เลยเด้งดึงเด้งดึงมาเต็มเลยพี่น้องให้กำลังใจกันได้เนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเขาแวะมาทักมาทายให้กำลังใจกัน ก็ว่าจะไปหาไร่สดในงานก็ไร่ไม่ได้เลยเสียงเพลงรึกคึกคึกโครมเลยจ้ากะเสียงอะไร ไปแล้วไม่ฟังเลยไม่เป็นซักเลย เขาจะเล่นกันแล้วก็ การแสดงก็จะมีการแสดงหลายอยู่ของนักเรียนของอะไรน่ะแต่เขาเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้เปิดเพลงฟ้อนเพลงรำกันแล้วก็กลัวด้วย อืมกลัวอืมถ้าถ้าทำคลิปนี่ได้ดูเรามาตัดเสียงออกอืมถ้าไลฟ์สดนี่ไม่ได้เลยถ้าไลฟ์สดนี่เต็มเต็มเลยน่ะหลังบ้านเนี่ยผมต้องโอ้ยรีบมาแก้เลยตัดตัดออกตัดตัดส่วนที่ว่า มีเสียงออกเราก็ต้องตัดออกด้วย แล้วก็เขาจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรถ้าทำคลิปเนี่ยอย่างว่าสมควรทำคลิปเนี่ยเราก็มาตัดออกเลยลบเสียงออกหมดเลยก็ทำเสียงอื่นเอาใส่เอา ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณถ้าไลฟ์สดนี่ลำบากถ้าเป็นงานแบบนี้น่ะ ก็จะมีเอ่ออย่างขนาดเดินไปร้านค้ายังมีเขาเปิดเพลงเต็มเลย อ่าบางบางร้านเขาก็ไม่เปิดบางร้านเขาก็ได้ยินเสียงเต็มถึงกันนั่นเนาะเขาก็ได้ยินเสียงถึงกันเต็มกันนั่นแหละเวลาร้านหนึ่งเปิดหนึ่งบ้านหนึ่งก็อ่าอยู่ใกล้ๆกันเขาก็ขายของขายอะไร เขาก็ได้ยินเสียงพร้อมกันขอบคุณน้องน้องแมวมากๆเด้อขอบคุณน้องแมวก็ไม่ได้ไปหลายบ้านหรอก ช่วงนี้ก็มีงานด้วยเด้อช่วงนี้มีงานมีอะไรด้วยก็ไปหาทำคลิปทำอะไรเอาไว้ ก็เลยไม่ได้ทักทายพี่น้องหลายบ้านก็จะไปย้อนหลังให้บางบ้านก็ได้ย้อนหลังบางบ้านก็ยังไม่ได้ไป ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนขอบคุณน้องแมว ขอบคุณน้องแมวเยี่ยมน้องแมวยิ้มมากๆเด้อสองแมวนั่นแหละให้กำลังใจกันเนาะ ทั้งแมวเยี่ยมแมวยิ้มขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกพี่เหนือก็น้องแมวน้องแมวให้กำลังใจกันได้เนาะขอบคุณน้องแนวขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่เหนือ บ้านน้องแนวก็อย่าลืมเด้อบ้านน้องแนวก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบ้านน้องแนวอ่าบ้านหลังใหม่ด้วยเนาะชื่อบ้านน้องแนวฟรีดอม เข้าไปกำลังใจกันอ่าบ้านน้องแนวเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่าถ้าถ้าพูดถึงถ้ามีภาษาไทยอยู่ตรงกลางก็จะดีเนาะให้กำลังใจนะแต่บางคนเขาก็เก่งนะเขาอ่านภาษาอังกฤษออกแต่อย่างผมนี่คนนึงนั่นแหละแต่แต่ผมอาศัยความจำเอาอย่างบ้านน้องแมวนี่น้องแมวยิ้มเนี่ยผมก็อาศัยความจำเอา อ่าจำได้มาทุกวันเราก็จะจำได้เลยเนาะเราก็จะถือว่าเราจำได้แล้ว อ่าถ้าถ้าเรายังมาใหม่ๆนี่จะอ่านไม่ได้เลยแหละอืมบางทีต้องถามเลยขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่แวะมาทักมาทายให้กำลังใจซึ่ง